ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรหกใส่พรมหรือโซฟาก็หมดห่วงค่ะ เพราะเจ้านี่เลยค่ะ Hoover Cleanslate Plus Spin Scrub ซึ่งเป็นเครื่องทำความสะอาดเบาะโซฟาและพรมที่เป็นผ้าค่ะ ตัวเครื่องจะมากับ สาม หัวที่แยกกันนะคะ และใช้ได้ถึง สี่ รูปแบบเลยค่ะ หัวแปรงหลักก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็จะมีแปรงสีแดงชิ้นนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถถอดออกมาแล้วก็ใช้เป็นแปรงซิลิโคนได้ค่ะ แปรงซิลิโคนเนี่ยมี่บอกเลยนะว่าเก็บขนสัตว์น้องได้ดีมาก หัวแปรงหลักตัวนี้นะคะ มีขนาด เจ็ด นิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำความสะอาดในพื้นที่กว้างๆได้เลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นแปรงตัวเล็กตัวนี้ค่ะ สามารถใช้ในพื้นที่เล็กๆนะคะ แล้วน้องก็เข้าซอกเข้ามุมได้เก่งมาก และนี่ก็จะเป็นหัวแปรงตัวใหม่หัวแปรงไฮไลท์ของเครื่องนี้เลยค่ะ ตัวแปรงจะสามารถหมุนเองได้อัตโนมัตินะคะ ช่วยทุ่นแรงขณะขัดค่ะ แล้วก็มีน้ำยาทำความสะอาดมาด้วยนะคะ เจ้าน้ำยานี้ก็คือหอมเกินทำให้พื้นที่ที่ใช้เนี่ยมีกลิ่นที่สดชื่นขึ้นมาค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นฝาครอบท่อนะคะ ซึ่งเราเอาไว้ครอบเวลาล้างท่อค่ะ แล้วก็ยังมีถุงผ้าที่จะช่วยเก็บหัวแปรงของเราให้ไม่หายไปด้วยค่ะน้ำก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
ค่ะ
ฝั่งใสนี่คือใส่น้ำดีค่ะ น้ำที่สะอาด แล้วก็ฝั่งแดงนี่ก็คือน้ำที่สกปรกแล้วค่ะ วิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะนำถังที่เอาไว้ใส่น้ำสะอาดนะคะ เติม solution ทำความสะอาดของเราเข้าไป เติมน้ำเปล่า เราก็สามารถนำไปใส่ในเครื่องได้เลยค่ะ วันนี้นะคะมี่จะให้ดูเลยว่าเขาทำความสะอาดพรมตัวนี้ ซึ่งเป็นพรมที่มีขนฟูๆนะคะ จริงๆแล้วทำความสะอาดยากมากเลยนะ แต่เจ้าเครื่องนี้เอาอยู่แบบขจัดคราบได้ทั้งหมด แล้วนี่คือคราบกาแฟนะคะ มีอยากลองที่สุดก็คือเจ้าหัว Spin Scrub เนี่ยแหละค่ะ ว่าเขาจะทำงานได้ดีแค่ไหน ด้วยความที่เขาช่วยหมุนไปด้วยนะคะ เวลาที่เราขัดเนี่ยคราบสกปรกเนี่ยก็จะหลุดออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะกดฉีดน้ำยาแล้วก็ขัดแบบนี้นะคะ ไปสัก สองสาม รอบค่ะ จนเรารู้สึกน้ำที่เครื่องดูดออกมาเนี่ยมันค่อนข้างใสแล้วนะคะ
ว่า
เท่านี้ก็ถือว่าสะอาดแล้วค่ะและจุดนี้นะคะมิก็ลองด้วยแปรงหลักของเขาค่ะ
ค่ะ
โดยการใช้ซอสมะเขือเทศละเลงเลย โอ้โห แล้วด้วยความที่พรมวันนี้ขนมันฟูมากแล้วยาวมากเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ควรทำความสะอาดได้เลยนะ แต่เขาทำได้ดีมากฉะนั้นนะคะ
เพราะ
ใครที่บ้านมีพรมที่แบบว่าขนยาวๆแบบนี้นะคะ หมดห่วงเลยค่ะ รับรองว่าเอาอยู่ มี่ก็ใช้วิธีเดิมนะคะ กดฉีดน้ำยาไปเรื่อยๆนะคะ ฉีดน้ำยาแล้วก็ขัดๆอย่างนี้ สองสาม รอบค่ะ เท่านี้เองค่ะ ก็สะอาดแล้ว ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเจ้าหัวเล็กตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งมีบอกเลยว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถเอาไว้ใช้ในพื้นที่เล็กๆแคบๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางที่เก่าเก็บนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างมีฝุ่นอยู่ตามขอบแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะทำความสะอาดยากเลย แล้วเราก็ไม่สามารถนำมันไปซักได้ใช่ปะดูการใช้แปรงนี้นะ แป๊บเดียวเลยค่ะ จริงๆ สะอาด คือแค่ฉีดน้ำยาลงไปใช้แปรงถูๆขัดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถดูดขึ้นมาได้เลยค่ะ เวลาที่แห้งแล้วเนี่ยสามารถเห็นความแตกต่างได้เลยว่าส่วนไหนที่ทำไปแล้วและส่วนไหนที่ยังไม่ได้ทำเวลาใช้งานเสร็จนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องล้างท่อของเครื่องนะคะ เพื่อรักษาความสะอาดของเครื่องไว้ โดยการหยิบชิ้นส่วนที่เป็นฝามาปิดแบบนี้นะคะ มาครอบไว้แล้วเราก็สามารถกดฉีดน้ำได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เขาก็จะล้างท่อของเราได้สะอาดแล้ว ล้างท่อเสร็จนะคะ ก็ต้องนำถังน้ำสกปรกเนี่ยมาเททิ้งนะคะ ล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนที่เราใช้ไปหัวแปรงต่างๆนำไปตากลมนะคะ เท่านี้เองสะอาดแล้วค่ะ